มารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาไปทรงประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระเกศพระศรีสาครภูมิบาลประธานธรรมสุทัศน์และทรงประกอบพิธีเบิกพระเนตรพระศรีสาครภูมิบาลประธานธรรมสุทัศน์พระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดสมุทรสาครณพุทธมณฑลจังหวัดสมุทรสาครตำบลอำแพงอำเภอบ้านแพ้วโดยทางจังหวัดสมุทรสาครร่วมกับพระเทพสาครมุนีเจ้าคณะจังหวัดเจ้าวาดวัดเจษฎารามพร้อมภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมกันจัดสร้างเป็นปางลีลาประทับยืนสูง 9 เมตรมีความหมายว่าพระพุทธรูปที่เป็นสิริมงคลปกปักรักษาและชี้ทางธรรมแก่ชาวจังหวัดสมุทรสาครสำหรับโครงการก่อสร้างพุทธมณฑลจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดได้ริเริ่มในที่ดินสาธารณประโยชน์เนื้อที่ 141 ไร่เศษเมื่อปี 2548 แบ่งเป็นโซนสวนสุขภาพและลานกีฬาโซนพุทธมณฑลและโซนศูนย์ผู้สูงอายุกลางวันที่ต่อมาปรับปรุงพัฒนาเป็นศูนย์สามวัยสารสัญลักษณ์แห่งครอบครัวอำแพงจังหวัดสมุทรสาครโอกาสนี้ทอดพระเนตรศูนย์การเรียนรู้และเผยแผ่พระพุทธศาสนาในรูปแบบศูนย์การเรียนรู้มีชีวิตประกอบด้วยสื่อผสมหลากหลายที่ทำให้เกิดความน่าสนใจจดจำง่ายแก่ผู้เข้าชมทุกเพศวัยมีห้องต่างๆอาทิห้องสถาปัตยกรรมอินเดียและพุทธประวัติห้องตรัสรู้จำลองเหตุการณ์การประสูติตรัสรู้ปรินิพพานและการแสดงโอวาทปาติโมกข์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลา 17:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชาเมลเอลซาเยดนาเซอร์เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสจะพ้นจากหน้าที่ในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จออกด้วย จากนั้นเวลา 17:40 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงนำคณะกรรมการจัดงานคอนเสิร์ต 60 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ BSO บรรเลงเพลงสุนทราภรณ์เพื่อถวายพระพรในโอกาสที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2555 และคณะผู้แทนการจัดงานเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดคอนเสิร์ตและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย